เตรียมเปิดตัวในไทย iCar V23 SUV ไฟฟ้าล้วน 100%คันเล็กทรงกล่องสุดเท่ วิ่งไกล 515 กิโลเมตร ราคาคาดการณ์ไม่เกิน 700,000 บาท สเปคและออปชั่นจะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ ในส่วนของขุมพลังนั้นตอนนี้ได้มีการเปิดตัวมา 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะฮะ Standard Rear Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิด 180 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 59.9 กิโลวัตต์อาว top speed จะอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 370 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ตัวต่อไปครับ Long Range Rear Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิด 180 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ Ternary ลิเธียมไอออนความจุ 81.7 กิโลวัตต์อาว top speed จะอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 515 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และตัวสุดท้ายนะครับ Dual Motor All Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 211 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 292 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ Ternary ลิเธียมไอออนความจุ 81.7 กิโลวัตต์อาว top speed จะอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 470 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ